สวัสดีครับช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับวันนี้มาพบกันในเรื่องของข่าววงการบันเทิงนะฮะมันก็อาจจะไม่ใช่บันเทิงซะทีเดียวครับเพราะว่าเป็นเรื่องของคนดังอย่างคุณแอนจักรพงษ์นะฮะซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทคอนเทนต์ระดับโลก JKN นะฮะก็เธอเป็นสตรีข้ามเพศเนาะเคยเป็นผู้ชายมาก่อนแล้วก็แปลงเพศทำศัลยกรรมจนแบบสวยมากตอนนี้จำภาพเก่าแทบไม่ได้เลยนี่มีรูปให้ดูด้วยก็ นั่นแหละฮะวันนี้ เป็นข่าวดังเพราะว่าเขาเลิกกับแฟนหนุ่มที่ชื่อว่าคลินต์นะคลินต์เป็นหนุ่มลูกครึ่งชาวเยอรมันฟิลิปปินส์ก่อนหน้านี้ตอนคบหากันเนี่ยก็มีดราม่าเพราะว่าหนุ่มคลินต์เนี่ยเขาเคยคบหากับแคทริโอนาเกย์ซึ่งเป็นมิสยูนิเวร์สนะฮะพูดตามคัชโยธีเขาหน่อย มิสยูนิเวร์ส 2018 ตอนนั้นมีดราม่าว่าไปแย่งมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ถือว่าฉาวโฉ่อยู่เหมือนกันแล้วก็ วันนี้ดันมาเลิกกันซะอย่างนั้นแย่งมาได้แล้วก็มาเลิกกันแล้วก็เปิดตัวแฟนใหม่ละ เห็นเขาบอกว่าเขาเรียก คุณแอนเนี่ยเขาเรียกแฟนใหม่เขาว่ากัปตันนะเป็นหนุ่มชาวตุรกี สงสัยเขาจะชอบแบบแนวแบบฝรั่งอะไรเงี้ยสายฝอแล้วมั้ง ก็ มีดราม่าอีกเหมือนกันก็เขาไปพาดพิงแคทริโอนาเกย์แล้วเขาก็บอกว่าที่เลิกกับเจ้าหนุ่มคินเนี่ยเพราะว่าหนุ่มคินเนี่ยมีเซ็กซาดิส คือแบบอาจจะมี ความรุนแรงอะไรเงี้ยแล้วก็พาดพิงไปว่าแฟนเก่าแคทริโอนาเกย์ก็ยังทนไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็ กลายเป็นดราม่าว่าเอ้ยทำไมเลิกกันแล้วต้องไปพาดพิงอะไรเงี้ยเพราะว่าแคทริโอนาเกย์กับคินก็เลิกกันมานานแล้วอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นเรื่องราวที่ดราม่ากันไปเรื่อยเปื่อยนะฮะผมก็มาสรุปให้ฟังมันมีแค่นี้แหละแล้วก็ยังมีเรื่องของ คุณแอนที่เขาบอกเหตุผลนะที่เลิกกับคินนอกจากเรื่องเซ็กซาดิสเนี่ยเขาบอกว่าหนุ่มคินหึงหวงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาคบอยู่4คนน่ะเพื่อเลือกเขาใช้คำว่าออดิชั่นอยู่นะ รวมหนุ่มคลินด้วยแต่หนุ่มคลินเนี่ยแสดงตัวเป็นเจ้าของมากเกินไปแล้วก็ มีการแบบตามหึงหวงจนเสียงานเสียการมีต่อยกับน้องด้วยเพราะว่าน้องตัวเองเนี่ยมาเล่น MV เปลือยกับตัวเธอเพื่อขายของเธอก็บอกว่าหึงไม่เข้าเรื่องอะไรเงี้ยหลายอย่างน่าเบื่อ น่าเบื่อเลิกไปก็ตอนนี้มีแฟนใหม่แล้วก็นั่นแหละฮะ มันก็มีแค่นี้แหละฮะ
ถามว่าทำไมเธอถึงรวยนะครับ เธอก็ต้องรวยอยู่แล้วครับ เพราะว่าเธอดำรงตำแหน่งประธาน บริหารของ JKN Global Media นะฮะ ซึ่งก็เป็นบริษัทผลิตคอนเทนต์ระดับโลกนะครับ ซึ่ง แน่นอนว่าการซื้อขายคอนเทนต์เข้ามาเนี่ยเป็นพวกซีรีส์แล้วก็ ซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาฉายทั้งในและต่างประเทศ รวมถึง ช่องรายการของ JKN เองก็มีการผลิตคอนเทนต์ข่าว คอนเทนต์รายการ คอนเทนต์เนื้อหา บันเทิงดราม่าต่างๆ ก็เหมือนเธอเป็นเจ้าของสื่อสื่อหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกนะฮะที่เธอจะรวยแล้วก็มีเงินเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้ก็เคลียร์กันไปเรื่องของประวัติแล้วก็ความรวยนะครับ
คิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของแอนจักรพงษ์ก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะฮะใครรู้จักใครรู้วีรกรรมใครรู้เรื่องราวมากกว่าที่ผมเล่า ก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้ฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ